ฮะหนาวปะล่ะ
หนาว
เอา
เอาไว้ก็ได้เดี๋ยวบอกว่า
หนูต้อง
พ่อพ่อไปเลยเหรอ
พ่อไปแล้วเหรอ
ไม่มีประตูเข้าบ้าน
ไม่มีประตูเข้าบ้าน
โดเรมอนไหม ยืมโดเรมอนไหม
เราแต่ซ้อมเต้นอยู่
หนูไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไรอ่ะ
เผื่อเขาไม่ต้องเต้นอยู่แล้ว แล้วมีกางเกงซับอยู่ข้างในป่ะ
ไม่ขอโทษ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ถอดให้
ถอดเลยถอดเลยมาช่วยแก
เนทต้องถอดกระโปรงมาให้พี่ก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่ปู
ไม่รู้ไปก่อน
ส่งก่อน
ใช่
ก่อนได้ก่อน
ใช่ส่งก่อนได้ก่อน
เข้า
ตรงหน้า
ตรงหน้า
ห้า
สมมุติว่าหน้า
อีกสอง
อ่านแปลยังแปลยัง
สั่นด้วยนะ เอาเองก็ได้
สั่นอ่ะพี่กุ้งบอกว่าจะไปลอนดอนเลยเหรอ
น้องหิว มีเจเล่อะไร
พี่
กุ้งบอกว่าพี่กุ้งจะให้ไอทีไปคนหนึ่ง
แต่ต้องไปเล่นเกมเอา
ไปด้วย
ว่าแล้ว
เราต้องหามุม
จะไลน์กันมาตอนนี้จะเที่ยง
หาเองก็ได้กล้องหน้า
สมมติลง
กล้องง่ายจัง
สมมติว่าหน้าอีกอะ
เข้ามากันหมดยังอ่ะ
เห็นปากเต็ม
ไม่รู้คนอื่น
แบ๊ว
เห็นแต่ไห
ไหวไหม
พี่เห็นแต่ไป
ทำแต่บ้าน
น้องหิว
ไป
ทำไมอ่ะ
มีได้กินข้าว
ยังไม่กินข้าวเหรอ ก็เป็นเรื่องปกติของเนสนะ กลางวันไม่เคยกินข้าว
มันกึ่งๆอ่ะเรียนเสร็จก็แบบ
แล้วเสียงยังอันนี้อยู่เลยนะลูกเสียง
ไม่เสียงหนูไม่รู้ทำไมเลยถ้าไม่ไหวถ้าเสียงไม่มาผมก็ไปฉีดยา
ครบยังอ่ะยา
หัวยุ่ง แค่นอนในรถมาเองนะ
เออเมื่อกี้น้องเขามาหา
น้องรัตนะ
อ๋อน้อง
รัตนะ
เขาฝากปะมาให้ แต่เขาไปก่อน อ๋อจำได้แล้วลูกนี้ก็ไม่ถ่ายรูปไว้หรอก
เอาเนาะนี้จำได้ตั้งแต่นู่นแล้ว
ถ้าบอกมุกอาหารน้องรู้แล้ว
ขอสัก7ได้ โอ้ยได้3เอง
อะไรที่สาม
อะไรอ่ะ
พี่ฝากไปให้ไปด้วยนะ
ดีแล้วจะได้ไปเกาหลี
เขาชมอันนี้มากเลย
เขาจะได้เรียกว่าเกาหลี
เขาบอกว่างูเขียวน่ารักสุด
รีวิวของเนชั่นยัง
พี่เขา
มาอ่านให้ฟังเลย
อ่านภาษาอังกฤษ
พี่จำเนทได้ไหมคะ พี่จำเนทได้ไหมคะสตรอเบอรี่ชีสเค้กคะ
ใช่
จำเนทได้ไหมคะ ที่จากขอนแก่นกับจูนนะคะ
เอ้าอ๋อจำได้สิ
เขาจะจำได้ไหมเนี่ย พี่หยวนจำได้ไหมอ่ะ
สบายดี
จำได้จำได้
มาเล่นละครเวที
น้องติด AF แล้ว
ค่ะ AF สวยขึ้นไหมคะ
ชวนพี่เขาไปดูละครเวที
พี่ไม่ได้ทำแล้ว
เอาเหรอคะ
ปีก็ปีออกมาปีหนึ่งปี
มาอยู่
พี่แจนไม่เป็นไรขอโทษนะครับ พี่แจนถ่ายเลยคือเขาไม่เป็นไรเขาแค่อยากได้มุมหน้า
ได้ไหม
พี่ก็ขยับหัวไงไม่โดนโอ้
นี่หนีบไว้เลย
พี่แจนไม่ต้องขยับเขายกอันนี้ไว้สูงเขากลัวพี่แจนอันนี้ เขาอยากได้มุมกลาง
เออยังงงว่าเนสจำพี่เอ๋อว่าเหรองงอยู่ว่า
ค่ะ
หลายปีแล้วเนาะ หลายปีแล้วนะ
พี่เขาเป็นคนนั้นไง cast
อ๋อ
ออดิชั่นตั้งแต่ขอนแก่นแล้วจำได้ขึ้นใจเลยใครอ่ะ
ขอโทษทุกคน
ก่อนเข้าวงการจำได้แม่น อ้าวฮัลโหลต้อง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อันนี้ยายัง
ได้แล้วส่งคนแรก
เอ้า อัดคลิป
เหมือนพี่ยังไม่ได้ส่งเลยว่ะโอ้เหรอ เออพี่ก็งงเอ้ก็งงว่าเมื่อกี้เอ้าเนสรู้จักพี่ด้วยเหรอ
อ๋อพี่เขามาทำที่นี่นาน
เขาอยู่ที่นี่ก่อนแล้ว แล้วก็ไปทำสตรอเบอรี่แล้วก็กลับมาใหม่
เอ้าเหรอเซลเขาอยู่โอ้โห
เขาวนเวียนกันอยู่นี่แหละ แบบ
วงการนี้ก็อยู่นะ
อืม
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ อ๋อถึงข้างหน้าแล้วค่ะเดี๋ยวเข้าไปค่ะ
ไปเหอะเนอะนี่เพราะว่าเขา
ได้จ้าจ้าจ้าเข้าไปแล้ว จ้า
ถุงพ่อเหมือนซื้อจากตลาด
บอก กงกงว่าถุงพ่อพรีเมียมมาก
เอากระเป๋าใส่ไว้
บอกกงกงว่าพรีเมียมมาก
อ๋อแม่
อันนี้โทษแม่ใช่ไหม
จะไปนอน หนูว่าต้องหนาวแน่ๆอ่ะ ใช่ไหม
อยากคุยแล้วนะ
ไม่คุยเข้าไปเป็นได้เลย
ถ้าหนาวเดี๋ยวนี้ก็เอาผ้าในพันคอไว้
มัน
เสียงโซแม่
ไม่พี่กลัวว่าต้องเต้นไง เพราะว่าเนทหายไปสี่ ใช่ไหมวันนี้หายไปสี่ครั้งแล้ว
ใช่
อืม
ทำท่ากอดผ้าห่มให้พี่หน่อย
น่ารัก มองกล้องนี้
เฮ้ย
กล้องนี้ด้วย
อ่ะกอดแล้วก็หันมาทางนี้
มองให้ครบ
ก่อนแน่จะเป็นลม
ไป
ไปกินข้าว
ไปกินข้าว
ให้น้องไปเถอะเพราะว่า
เน็ตหมูยอไหม
โอ้ยไม่ได้น้องนอนอ่ะ
เดี๋ยวพี่กินแทนแล้วก็อิ่มมาถึง
เออเนี่ยจะถือไปยังไงอ่ะ
ได้ไหม นี่ไงพี่ปอเข้าไปด้วยได้ไหม
เอามาวันนี้เขาก็อยู่ข้างในกัน
ซื้อยามาให้นะแล้วก็
นี่น้ำนี่คือน้ำ